สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวแม่ผึ้งมาแบ่งปันวิธีการทำให้มะนาวมีน้ำเยอะๆ ไม่ขมแล้วก็เก็บไว้ทานได้นานข้ามปีเลยจ้ะ เปลือกมะนาวนะคะจะมีกลิ่นหอมแต่ว่ามีรสขม เวลาคั้นน้ำออกมาทำอาหารก็จะมีรสขมติดออกมาด้วย เรามาดูวิธีง่ายๆที่ทำให้มะนาวไม่ขมกันเลยค่ะ แม่ผึ้งก็จะใช้เกลือในการล้างเปลือกมะนาวไม่ให้มีรสขมนะคะ เราจะใช้เกลือขัดไปเบาๆให้ทั่วผิวมะนาวแบบนี้ เกลือจะเป็นตัวช่วยลดความขมของมะนาวได้ดีมากๆเลยค่ะ ง่ายๆเพียงเท่านี้เราก็จะได้มะนาวฉ่ำๆนะคะ ต่อมาก็มาดูเคล็ดลับง่ายๆในการทำให้มะนาวมีน้ำเพิ่มมากขึ้น บีบออกมาก็จะได้น้ำเยอะขึ้นค่ะแม่ผึ้งจะนำมะนาวไปแช่ในน้ำอุ่นๆประมาณ 5-10 นาที เพื่อให้เปลือกมะนาวมีความนุ่มแล้วก็ยังช่วยเพิ่มน้ำของมะนาวให้มากขึ้นด้วย เหมือนเอามะนาวไปทำสปานี่ค่ะ กดแล้วนุ่มฉ่ำไปทั้งใบเลย ดูกันชัดๆเลยค่ะ น้ำมะนาวฉ่ำแล้วก็เยอะมากๆเลยค่ะทุกคน วันนี้แม่ผึ้งก็จะใช้เป็นที่บีบมะนาวแบบนี้นะคะ ใส่มะนาวลงไปแล้วก็บีบได้เลย ง่ายแล้วก็สะดวกมากๆ หรือสามารถบีบด้วยมือได้เลยค่ะ น้ำมะนาวเยอะมากเลยค่ะ นี่คือมะนาว1ชิ้นนะคะทุกคน แม่ผึ้งชอบใช้ที่คั้นมะนาวแบบนี้นะคะ เพราะว่าสามารถคั้นน้ำออกมาได้แบบทุกหยดเลยค่ะ รับรองเลยค่ะว่ามะนาวของเราหอมแล้วก็ไม่ขม สามารถที่จะคั้นทั้งเปลือกแบบนี้ได้เลย แม่ผึ้งใช้มะนาวประมาณ 5 ลูกค่ะ ได้น้ำมะนาวเยอะมากๆเลยค่ะ ประมาณครึ่งแก้วเลย ส่วนวิธีการเก็บมะนาวไว้ใช้ได้นานข้ามปี แม่ผึ้งแนะนำให้นำไปแช่ช่องฟรีซค่ะ สามารถใส่เป็นพิมพ์ใส่น้ำแข็งหรือว่าพิมพ์อะไรก็ได้ที่มีนะคะ นี่ค่ะหลังจากที่เรานำไปแช่ช่องฟรีซแล้วก็จะได้น้ำมะนาวเป็นน้ำแข็งแบบนี้ เพื่อความสะดวกในการใช้นะคะ แม่ผึ้งก็จะแบ่งเก็บใส่ถุงไว้อย่างนี้ค่ะ แล้วก็นำไปแช่ช่องฟรีซเก็บเอาไว้ใช้ได้นานเป็นปีๆเลยค่ะ และเมื่อเราจะนำมาปรุงอาหารหรือทำน้ำจิ้มก็สะดวกมากๆ สามารถนำมาปรุงได้ทันที กลิ่นแล้วก็รสชาติยังอร่อยเหมือนเดิมทุกประการเลยค่ะ อย่าลืมมากดติดตามครัวแม่ผึ้งแล้วมาทำเมนูอร่อยๆด้วยกันทุกๆวันเลยค่ะ